หยุดสักครู่ แล้วฟังอย่าง
And uh, this stuff here
ตั้งใจสิ่งที่ฉันจะบอกคุณอาจฟังดูไร้สาระหรือแม้แต่ขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้แต่เป็นความจริงที่สุดทุกสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้เกี่ยวกับความสำเร็จนั้นผิด
is that's the structure.
ไม่ใช่ปริญญาไม่ใช่ความขยันและยิ่งไม่ใช่โชคฉันค้นพบสิ่งนี้ด้วย วิธีที่เจ็บปวดที่สุดตอนที่
This is it's a service, and you can put this to work.
ฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีเงินไม่มีทิศทางและไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่เพียงไม่กี่ปีฉันก็สามารถเปลี่ยนจากล้มละลายอย่างสิ้นเชิงไปสู่การสร้างรายได้มากกว่าสามล้านบาทต่อปีทำได้อย่างไรแค่ประยุกต์
Sense
ใช้สิ่งที่คนบน
Now, it used to be paper. Now I think it's plastic.
โลกน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีความกล้าในการทำจริง ตอนนี้ตอบฉันสิถ้าทุกสิ่งที่สอนคุณเกี่ยวกับการหาเงินเป็นเรื่องโกหกล่ะ ถ้าแค่เปลี่ยนความคิดหนึ่งเพียงความคิดเดียวสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้ทั้งหมดล่ะ
You've got to keep it circulating. Now, we tell a story in here.
ฉันค้น พบสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตฉันอย่างสิ้นเชิงสิ่ง
Here, on page six, it says,
ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังจนแทบไม่มีใครเอาจริงทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดเพียงความคิดเดียวไม่ใช่เงินไม่ใช่โชคและไม่ใช่เพราะมีใครเปิดประตูให้ฉันแต่เป็นความคิดที่เมื่อเข้ามาในสมองของฉันก็เริ่มเปลี่ยนทุกสิ่งรอบ
money is a servant. It's a servant.
ตัว
That's not true at all.
ตอนนั้นฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีปริญญาไม่มีประสบการณ์และเชื่อไหมแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองก็ไม่มีฉันทำความสะอาดพื้นสำนักงานด้วยค่าจ้างประมาณ
That's the concept
สิบห้าพัน บาทต่อเดือนใช่ สิบห้าพัน ฉันจำกลิ่นพื้นและเสียงถังน้ำกระแทกผนังได้ดีขณะที่ฉันถูพื้นฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่ฉันจะทำตลอดชีวิตหรือฉันไม่เห็นทางออก จนวันหนึ่งมีคนให้หนังสือฉันคิดและรวยของนโปเลียนฮิลนี่คือเมล็ดพันธุ์ฉันไม่รู้แต่หนังสือเล่มนั้น
a lot of people operate with, okay?
กำลังจะเปลี่ยนวิธี คิดของฉันอย่างสิ้นเชิง ที่น่าสนใจคือไม่ใช่การ
Now, if you move over onto page seven, we're talking about
อ่านเองที่เปลี่ยนฉันแต่เป็นความคิดที่มันสื่อสารพลังของความคิดความเชื่อว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจิตใจมันโจมตีฉันเหมือนสายฟ้าเป็นครั้งแรกที่ฉันตระหนักว่าไม่ใช่โลกที่จำกัดฉันแต่เป็นวิธีคิดของฉันเอง จนถึงตอนนั้นฉันเชื่อว่าคนพิเศษคนโชคดีหรือผู้ที่ได้รับการศึกษาดีเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะถ้าจุดเปลี่ยนชีวิตที่แท้จริงของคนคนหนึ่งคือความสามารถเพียงแค่เชื่อในความคิดหนึ่งและลงมือทำอย่าง มีศรัทธาล่ะ
Money's got to circulate.
ฉัน
Not only to circulate, you got to keep it moving.
เริ่มทดสอบฉันหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นเขียนเป้า
I have some money here in my
หมายไม่มีอะไรพิเศษแค่ต้องการออกจากหนี้เท่านั้นและนั่นก็เพียงพอ คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ภายในไม่กี่เดือนทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวในแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนผู้คนเริ่มปรากฏโอกาสที่ฉันไม่เคยสังเกตมาก่อนเริ่มเข้ามาฉันได้รับการเลื่อนตำแหน่งและหลังจากนั้นไม่นานฉันก็เปิดบริษัททำความสะอาดของตัวเองในปีแรกฉันทำรายได้เกินหนึ่งล้านบาท ในเวลานั้นฉันแทบไม่รู้จัก
pocket.
การบริหารบัญชีธนาคารด้วยซ้ำฉัน
In a little envelope called um,
ไม่ได้ฉลาดขึ้น
uh, Mister Chapman.
ไม่ได้เรียนการบริหารแต่ฉันเพียงปรับตัวเข้าสู่ความถี่ของความคิดที่ถูกต้อง
Now, Mister
ตอนนี้ลองคิดถึงตัวคุณเองคุณมีความคิดที่ยอดเยี่ยมกี่ครั้งแล้วแต่ยอมแพ้ก่อนเริ่มกี่ครั้งแล้วที่เสียงในใจบอกให้ไปเลยแต่เสียงอีกเสียงที่ดังและวิจารณ์มากกว่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้คุณฝังฝันไปกี่ครั้งเพราะมีคนหัวเราะหรือเพราะคุณเองเชื่อว่าคุณไม่สามารถทำได้ ความจริงคือโอกาสไม่ได้ขาดแคลนสิ่งที่ขาดคือการตัดสินใจไม่ใช่เงินที่
Chapman was an interesting guy.
ขัดขวางคุณแต่
He lived on the street that I lived on as a little boy.
เป็นการ ไม่ทุ่มเท ให้กับความ คิดหนึ่งความคิดเหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณปลูกและรดน้ำด้วยศรัทธาและการลงมือทำทุกวันมันจะเติบโตแต่ถ้าปล่อยให้แห้งมันก็จะตาย และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุด คนส่วนใหญ่ไม่เคยให้ความคิดของพวกเขาเกิดขึ้นจริง สถิติแสดงให้เห็นว่ากว่าร้อยและเจ็ดสิบของคนต้องการเริ่มสิ่งใหม่ ธุรกิจหนังสือหรือโปรเจกต์ แต่จริงๆแล้ว เริ่มน้อยกว่าร้อยละสิบและจากกลุ่มนั้นยังคงทำต่อจนจบเพียงไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
And my brother and I had a paper route,
อะไร ที่แยกสองเปอร์เซ็นต์ นี้จากคนอื่น
and we sold papers to the people on the street.
ไม่ใช่โชคแต่ เป็นโฟกัส ความสามารถในการรักษาความคิดให้มีชีวิตอยู่แม้ทุกอย่างดูเหมือนไม่เกิดขึ้นฉันเรียนรู้สิ่งนี้ เมื่ออยู่คนเดียวมือถือไม้กวาดและหัวใจเต็มไปด้วยความกลัวฉัน ตัดสินใจว่าถ้านี่คือโอกาสเดียวที่ฉันมีฉันจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทอง และนั่นก็เกิดขึ้นจริงไม่ใช่เพราะฉันพิเศษแต่เพราะฉันไม่ปล่อยให้ความคิดตาย ดูสิโลกเต็มไปด้วยคนฉลาดและมีพรสวรรค์แต่พวกเขาไม่ไปไหนทำไม เพราะพวกเขายอมแพ้ความคิดระหว่างทางจิตใจนั้นขี้เกียจ
We had three hundred
มันต้องการความสบายต้องการความปลอดภัยแต่
and lived in Kingston Road
ความปลอดภัยคือภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุดความปลอดภัยที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเชื่อในความสามารถของตัวเองในการสร้างสรรค์
Old Ontario.
และการสร้างสรรค์ต้องใช้ความกล้าความกล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นความกล้าที่จะเดินหน้าต่อแม้ทุกอย่างจะต่อต้านความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณฉันไม่มีหลักฐานว่ามันจะสำเร็จฉันมีเพียงความคิดหนึ่งและการตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่หันหลังกลับ ตอนนี้ฉันอยากให้คุณคิด
And almost every morning
ความคิดอะไรที่อยู่ในหัวคุณมาหลายสัปดาห์หลายเดือนหรือหลายปีแล้ว
Mister Chapman big house not too
แล้วทำไมคุณถึงยังเพิกเฉยอยู่ความคิดนั้นที่มาเยือนคุณในยามค่ำคืนเมื่อความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง และคุณผลักไสด้วยคำว่ายังไม่ตอนนี้ อาจเป็นความคิดที่จะเขียนหนังสืออาจเป็นการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองหรืออาจเป็นการเปลี่ยนสายอาชีพทั้งหมดแต่ฉันอยากถามคุณว่าคุณจะเสียอะไรถ้าลองทำและคุณจะเสียอะไรถ้าไม่เคยลองคำตอบง่ายมากคุณจะเสียชีวิตของคุณไปคุณจะเสียเวลาอยู่ในชีวิตประจำวันที่ไม่สร้างแรงบันดาลใจทำงานใน สิ่งที่ไม่
It was an old house.
ทำให้คุณมีความ
And one day, Mister Chapman used to feel
สุขเพียงเพราะกลัวการก้าว แรก ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรแต่ฉันก็เริ่มลงมือและนี่คือสิ่งที่แยกฝันกับการลงมือทำคนส่วนใหญ่รอให้ความมั่นใจก่อตัวก่อนที่จะลงมือทำแต่ความมั่นใจเป็นผลลัพธ์ของการกระทำไม่ใช่สาเหตุคุณจะไม่รู้สึกว่าพร้อมก่อนเริ่มแต่คุณจะรู้สึกว่าพร้อมหลังจากเริ่มลงมือทำตัวฉันเองคือหลักฐานที่มีชีวิต เมื่อฉันเปิดบริษัทของตัวเองฉันไม่รู้วิธีบริหารธุรกิจฉันทำทุกอย่าง ตามสัญชาตญาณผิดพลาดมากมายแต่ทุกความ
Sorry for him. He was, he was hunchback, he was a little man, he used to push a little cart around.
ผิดพลาดสอนฉันสิ่ง ใหม่ ยิ่งฉันลงมือทำมากเท่าไรความชัดเจนยิ่งเพิ่มขึ้นการลงมือทำสร้างทิศทางทิศทางสร้างผลลัพธ์และคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณพูดว่าฉันไม่มีเงินจักรวาลเข้าใจว่าคุณต้องการอยู่ในสถานะไม่มีเงินต่อไปเมื่อคุณพูดซ้ำว่ามันยากจักรวาลเข้าใจว่าคุณต้องการความยากมากขึ้นคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณเป็นถูกกำหนดโดยความคิดที่ครอบงำจิตใจของคุณ
His wife was a, a tall, thin lady, and uh,
เพราะเหตุนี้ ฉันจึงต้องเปลี่ยน โปรแกรมทางจิตใจทั้งหมด ฉันเริ่มลงมือทำพูดและคิดเหมือนคนที่มั่งคั่งแล้ว แม้บัญชีธนาคารจะแสดงอย่างตรงข้ามในตอนแรกมันดูบ้าคลั่งฉันพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนมั่งคั่งเงินไหลเข้าหาฉันอย่างง่ายดาย และมีบางวันที่ฉันแทบไม่มีเงินพอซื้ออาหารแต่ฉันยังคงพูดซ้ำ เพราะฉันรู้ว่าจักรวาลตอบสนองต่อพลังไม่ใช่รูปลักษณ์ ทีละน้อยสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนฉันดึงดูดคนใหม่ไอเดียใหม่โอกาสใหม่ ทุกอย่างหมุน รอบความคิดใหม่ของฉันฉันไม่ได้ฉลาดขึ้นแต่ฉันตระหนักรู้มากขึ้นความแตกต่างระหว่างคนที่รุ่งเรืองกับคนที่ไม่รุ่งเรืองอยู่ที่ว่าพวกเขาโฟกัสไปที่ไหนบางคนมองสิ่งที่ขาดหาย
She always wore skimpy clothes, uh, uh, dress.
ในขณะที่บางคนมุ่งสร้างสิ่งที่ต้องการ บางคนมองเงินเป็นปัญหาในขณะที่บางคนมองเป็นเครื่องมือในการเติบโต และการเปลี่ยนโฟกัสนี้เปลี่ยนทุกสิ่งนี่คือเหตุผลที่คุณเห็นคนที่มีปริญญาและตำแหน่งมากมาย แต่ไร้จุดมุ่งหมาย และคุณก็ยังเห็นคนธรรมดาที่ถูกไอเดียหนึ่งนำทางสร้างจักรวรรดิทั้งหมดความฉลาดไม่สร้างความมั่งคั่งแต่ความตระหนักรู้สร้าง
Running shoes, and she would be off on
ความตระหนักรู้คือการรู้ว่าคุณคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
she wanted
เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเงิน ก็จะเปลี่ยนวิธีเข้าหาคุณโอกาสปรากฏขึ้นไม่ใช่เพราะมันไม่เคยมีแต่เพราะตอนนี้คุณมองเห็นได้ระดับความตระหนักรู้ของคุณคือตัวกรองที่กำหนดสิ่งที่คุณสังเกตเห็น เมื่อจิตใจคุณติดอยู่กับความขาดแคลนแม้ทองคำอยู่ตรงหน้าคุณก็อาจมองไม่เห็นฉัน เรียนรู้ว่าการทำงานที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเงินแต่เป็นการทำงานกับตัวเองขัดเกลามุมมองของจิตใจจนมองโลกใหม่
New houses.
เมื่อคุณยกระดับความคิด จักรวาลก็จะตอบสนองนี่คือหนึ่งใน
They, they thought they were really.
กฎที่แม่นยำ
Well, one day they opened
ที่สุด คุณจะได้รับเพียงสิ่งที่คุณพร้อมรับเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณต้องการมากขึ้น คุณต้องเป็นมากขึ้น ก่อนฉันเลิกวัดความฉลาด จากผลลัพธ์ และเริ่มวัดจากความสามารถในการสร้างไอเดียใหม่ ความคิดสร้างสรรค์คือรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของความฉลาดและทุกคนมีมัน ปัญหาคือความกลัวความรู้สึกผิดและความเชื่อจำกัดทำให้พลังนี้ถูกบีบคั้น แต่เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองจิตใจของคุณจะกลายเป็นดินอุดม สมบูรณ์ที่ซึ่งโอกาสใหม่เบ่ง
the paper. We went up the corner to get the paper, and we got the delivery of the paper.
บานลองคิดดูสิ คุณรู้จักกี่คนที่ทำงานหนักกว่า
There was headlines
และฉลาดกว่าคุณแต่ก็ยังไม่มีชีวิตตามที่ต้องการ และกี่คนที่มีความสามารถน้อยกว่าแต่กลับมีชีวิตเสรีและมั่งคั่ง ความแตกต่างอยู่ภายในอยู่ที่วิธีที่พวกเขามองตัวเอง คนรวยเชื่อว่าตนสมควรได้รับความรุ่งเรือง พวกเขาไม่ขออนุญาตเพื่อมีชีวิตอุดมสมบูรณ์พวกเขาแค่เป็น ดังนั้นถามตัวเองว่า คุณเชื่ออะไรเกี่ยวกับเงินจริงๆ คุณเห็นมันเป็นสิ่งที่ไหลอย่างอิสระ หรือเป็นสิ่งที่ต้องได้มาด้วยความเสียสละ
Was a headline in the Times.
ความสัมพันธ์ของคุณกับ เงินสะท้อนความสัมพันธ์ของคุณกับชีวิต
They found out
หากคุณคิดว่าเงินขาดแคลน คุณจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวหากคุณเข้าใจว่าเงินคือพลังงาน คุณจะใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันใช้เวลาหลายปีเพื่อเข้าใจเรื่องนี้แต่วันนี้ฉันสามารถพูดได้อย่างมั่นใจ ความสำเร็จไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้มากแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อมั่นในพลังการสร้างสรรค์ของตัวเองมากแค่ไหนโลกภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของสิ่งที่คุณยอมรับภายในว่าเป็นความจริง เมื่อคุณเปลี่ยนความจริง
thousand dollars, a hundred thousand dollars
ของตัวเองโลก ก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกับคุณในชั่วขณะ
in a jar in the house.
นั้น คุณจะตระหนักได้ว่าเรื่องทั้งหมดไม่เคยเกี่ยวกับความฉลาดแต่มันเกี่ยวกับสติ และความตระหนักในช่วงเวลายาวนานฉันเคยถูกขังอยู่ในคุกที่เงียบสงบแต่ทำลายล้างได้มากที่สุด ซึ่งมนุษย์สามารถประสบได้นั่นคือความปรารถนาที่จะทำให้ผู้อื่นพอใจฉันเคยเชื่อว่าฉันต้องเป็นตามที่คนอื่นคาดหวังฉันพยายามอย่างหนักที่จะตรงกับภาพลักษณ์ที่โลกสร้างขึ้นว่าฉันควรเป็นใครแต่ไม่ว่าเราจะพยายามมากเพียงใดมันก็ไม่เคยเพียงพอมันเหมือนกอ
Here he is,
ฮับการวิ่งอยู่บนลู่ วิ่ง
junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
ฉัน พยายามเต็มที่เหงื่อเต็มตัว แต่ยังคงอยู่ที่เดิมฉันยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ฉันเห็นด้วยทั้งที่ไม่เห็นด้วยฉันทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าถูกต้องแม้ว่าฉันรู้ลึกๆว่ากำลังทรยศต่อตัวเองและสิ่งนี้ค่อยๆกัดกร่อนภายในใจของฉัน ฉันจำวันนั้นได้อย่างชัดเจนวันที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปฉันนั่งอยู่ท้าย ห้องประชุมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมองชายคนหนึ่งบนเวทีชื่อของเขาคือบินโกบเขาพูดด้วยอำนาจที่ดูเหมือนควบคุมอากาศรอบตัวทุกคนถูกสะกด ด้วยทุกคำ
Now, I just looked up that, that this morning.
พูดฉันมองเขาด้วยความ ชื่นชม
That's equal to one million eighty-seven thousand
และความอิจฉาในเวลา เดียวกันฉันคิดว่าถ้าฉันพูดได้เหมือนเขาถ้าฉันมีความมั่นใจแบบนี้ชีวิตฉันคงต่างออกไปทั้งหมดแต่ลึกๆในใจฉันมีความกลัวที่ทำให้ฉันอัมพาตกลัวถูกเยาะเย้ยกลัวถูกปฏิเสธกลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงแล้วพบว่ามันยังไม่เพียงพอ ขณะที่ฉันจมอยู่กับความคิดเหล่านี้บินพูดบางอย่างที่เหมือนมีดกรีดใจฉันว่า ถ้าคุณอยากเป็นอิสระคุณต้องเป็นตัวของตัวเอง ในช่วงขณะนั้นเวลาราวกับหยุดนิ่งฉันตระหนักว่าฉันไม่เคยเป็น ตัวเองจริงๆ
seven hundred ninety-eight dollars in today's value.
ฉันเป็นเพียงผลรวมของความคาดหวังของ
That's what a hundred thousand in nineteen eighty-four.
คนอื่น สิ่งที่ครอบครัวต้องการสิ่งที่สังคมยอมรับและสิ่งที่ฉันคิดว่าคนอื่น อยากเห็นและในขณะนั้นฉันเข้าใจแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นอิสระฉันแค่มีชีวิตอยู่ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตเช่นนี้อยู่ในคุกที่มองไม่เห็นพวกเขามีความฝันมีพรสวรรค์มีไอเดียแต่เก็บมันไว้เพราะกลัวการตัดสินของคนอื่นคุณเคยอยากลองทำสิ่งใหม่กี่ครั้งแต่ล้มเลิกเพียงเพราะกลัวถูกหัวเราะเยาะคุณพลาดโอกาสกี่ครั้งเพียงเพราะมีคนบอกว่านี่เกินตัวคุณ
Seven would have been uh, in today's value,
และที่แย่ที่สุดคุณ ยอมลดตัวเองกี่ครั้งเพื่อให้เข้ากับสถานที่แคบๆความสัมพันธ์ที่กดดันหรือการทำงานที่ฆ่าจิตวิญญาณของคุณเพื่อให้ได้รับการยอมรับ
million seven.
ความต้องการที่จะได้รับการยอมรับเป็นความต้องการที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้แสวงหาความยอมรับคำชมจากครูรอยยิ้มจากเพื่อนการยืนยันจากหัวหน้าทั้งหมดนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงแต่ปัญหาคือเมื่อการแสวงหานี้กลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของคุณคุณจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดความเป็นตัวเองและราคา ที่ต้องจ่ายนั้นสูงมาก
He had all this money, and he had it in a jar.
เพราะการทำให้ผู้อื่นพอใจ
It was serving no one. It wasn't.
อาจให้ความสะดวกสบายชั่วคราวแต่การใช้ชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเองคือการตายอย่างช้าๆหลายปีที่ฉันแบกคุกนี้ไว้กับตัวเองฉันไม่อยากเป็นจุดสนใจไม่อยากทำผิดพลาดไม่อยากถูกตัดสินแต่พยายามเป็นทุกสิ่งสำหรับทุกคนกลับทำให้ฉันไม่เหลืออะไรสำหรับตัวเอง ฉันจำคืนหนึ่งได้กลับบ้านอย่างเหน็ดเหนื่อยมองตัวเองในกระจกแล้วจำหน้าไม่ได้อีกแล้ว นั่นคือใบหน้าที่เหนื่อยล้าว่างเปล่า และตาเต็มไปด้วยความ
Circulating. We were shocked that he even had it.
กลัวในขณะนั้นฉันตัดสินใจ
So what we've got to understand
ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อทำให้ใครพอใจอีกต่อไปฉันจะค้นหาว่าฉันคือใครจริงๆ และถ้ามันทำให้ใครไม่สบายใจก็ปล่อยให้เป็นเช่นนั้น การตัดสินใจนี้เปลี่ยนทุกสิ่ง แต่มันไม่ได้ง่ายเลยเมื่อคุณตัดสินใจเป็นตัวเองโลกจะมีปฏิกิริยาคนที่เคยปรบมือให้คุณเริ่มห่างออกไปบางคนวิจารณ์คุณตัดสินคุณบอกว่าคุณหยิ่งฝันเฟื่องหรือไม่อยู่กับโลกฉันเคยประสบกับสิ่งนี้เพื่อนบางคนจากไปครอบครัวเรียกฉันบ้าเพื่อนร่วมงานหลีกเลี่ยงแต่คุณรู้ไหมว่ามันเจ็บกว่าการถูกวิจารณ์ไหม
is saving it like that is silly.
นั่นคือการยังคงอยู่ในความโกหก
Like here, the money that's in this envelope in my
การเป็น ตัวเองต้องใช้ความกล้ากล้าที่จะพูดไม่เมื่อทุกคนคาดหวังให้คุณพูดใช่กล้าที่จะลุกขึ้นเมื่อโลกอยากให้คุณคุกเข่ากล้าที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองแสดงความผิดพลาดและไม่เสแสร้งเป็นคนอื่นความกล้านี้มาจากสิ่งหนึ่งการรู้จักตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจและฟังตัวเองอย่างแท้จริงทุกอย่างจะเปลี่ยนไปคุณจะไม่สนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไรอีกต่อไปเพราะคุณเข้าใจคุณค่าของตัวเอง ในที่สุดฉันก็เริ่มปลดปล่อยตัวเองจาก
Useless as long as it's in an envelope in my pocket.
ภายในออกมาฉัน ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับโลกฉัน
It does no one any good.
แค่หยุดต่อสู้กับตัวเอง ฉันเริ่มจากเรื่องเล็กๆพูดสิ่งที่ฉันคิดจริงๆแม้ว่าจะเสียงสั่นตัดสินใจตามความต้องการของตัวเองไม่ใช่ตามที่คนอื่นคาดหวังและคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นชีวิตเริ่มตอบสนองโอกาสที่เหมาะสมปรากฏขึ้นผู้คนที่จริงใจก็เข้ามาใกล้ทุกอย่างเริ่มประสานเข้ากันราวกับจักรวาลรอเพียงให้ฉันปรับตัวเข้ากับตัวเอง แต่ก่อนที่ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นฉันต้องเผชิญกับความกลัวที่สุด ลึกของฉัน
Why he keeps it there. He won't stay.
ความกลัวการถูก
It will stay there very long.
ปฏิเสธ
I'll have it circulating in a very
นี่อาจเป็นความ กลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ความกลัวที่จะไม่ได้รับความรักความกลัวที่จะไม่เป็นส่วนหนึ่งความกลัวนี้ทำให้พรสวรรค์มากมายต้องดับไปอย่างเงียบๆทำให้คนที่มีความสามารถโดดเด่นหลายคนต้องซ่อนตัวอยู่ในชีวิตเล็กๆฉันจำเป็นต้องเข้าใจว่าการถูกปฏิเสธไม่ใช่จุดจบของโลกมันเป็นเพียงหลักฐานว่าฉันกำลังอยู่บนเส้นทางของความแท้จริงของตัวเอง ทุกครั้งที่มีใครบางคนถอยห่างไปฉันเตือนตัวเองเสมอว่าการถูกปฏิเสธคือการปล่อยผู้ที่ยังไม่ พร้อมรับความจริงของ
short period of time.
ฉันออกไป
Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
ฉันยัง ตระหนักถึงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อคุณมีชีวิตเพื่อเอาใจผู้อื่นคุณจะไม่สามารถทำให้ใครพอใจได้อย่างแท้จริง เพราะมาตรฐานเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นเปลี่ยนแปลงและความพยายามไม่เคยเพียงพอแต่เมื่อคุณเป็นตัวเองโลกจะปรับตัวเข้ากับคุณคนที่เหมาะสมจะอยู่คนที่ไม่เหมาะสมจะจากไปและนี่คือพรในคราบความสูญเสีย ฉันจำได้ครั้งแรกที่ฉันขึ้นเวทีพูดฉันกลัวสุดขีดมือของฉันเหงื่อออกเสียงสั่นและทุกส่วนของร่างกายบอกให้ฉันถอยแต่ฉัน ไม่ถอยฉันก้าวต่อไปและในขณะที่ฉันเริ่มพูดฉันสังเกตเห็นสิ่ง
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
หนึ่ง
Now that we have
ฉันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบฉันเพียงแค่ต้องแท้จริงนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับฉันเพราะความจริงมีความถี่ของมันเองเมื่อคุณพูดออกมาจากแก่นแท้ของคุณผู้คนจะรับรู้พวกเขาจะเห็นตัวเองในตัวคุณ นี่คือเหตุผลที่การเป็นตัวเองคือการกระทำแห่งเสรีภาพที่ทรงพลังที่สุดเมื่อคุณหยุดพยายามเอาใจผีแห่งความกลัวจะเริ่มอ่อนแรงคุณเริ่มมีชีวิตที่เบามีเป้าหมายและเต็มไปด้วยความสุขคุณจะค้นพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องได้รับการ
touched upon some of the characteristics of money,
ยอมรับ จากภายนอกเมื่อคุณ มีความสงบ
let us turn briefly to a simple
ภายในและชีวิตจะสะท้อนสิ่งนั้นออกมา ถามตัวเองสิ ในชีวิตของคุณยังมีด้านใดบ้างที่คุณยังแสร้งเป็นคนอื่น มีส่วนใดของคุณบ้างที่ติดอยู่กับความพยายามสร้างความสงบกับผู้อื่น ในขณะที่สร้างสงครามในใจตัวเอง ฉันรับรองกับคุณได้เลยว่า ราคาของความแท้จริงสูงแต่ราคาของการใช้ชีวิตโดยไม่มีมันนั้นไม่อาจทนได้ เมื่อฉันตัดสินใจที่จะเป็นตัวเองทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฉันหยุดใช้ชีวิตด้วยความกลัวและเริ่มใช้ชีวิตด้วย ความจริงสิ่ง
Technique, which you can begin using immediately to start attracting the
ที่น่าสนใจก็คือเมื่อคุณ แท้จริงคุณจะสร้างแรงบันดาล ใจให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกันเสรีภาพนั้นแพร่กระจายและนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณสัมผัสตอนนี้เสรีภาพที่จะเป็นตัวคุณจริงๆเพราะเมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังของผู้อื่นคุณไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตตัวเองแต่เปลี่ยนโลกรอบตัวด้วย ความสงสัยเคยเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของฉันมานานมันขโมยโอกาสของฉันป้องกันไม่ให้ฉันเติบโตและเกือบทำลายความมั่นใจในตัวเองฉันเคยคิดว่าปัญหาอยู่ที่ความกลัวแต่ฉันพบว่า ความกลัวเป็นเพียงหน้ากากของความสงสัยความกลัวจะปรากฏ
A lot of people operate by, okay? Now, if you move over onto page seven, we're talking about
เมื่อความสงสัย ครอบงำจิตใจ และความสงสัยนั้นเจ้าเล่ห์มันไม่มาเสียงดังแต่ค่อยๆแทรกซึม เสียงนั้นพูดว่าถ้าไม่สำเร็จล่ะถ้าฉันล้มเหลวล่ะถ้าฉันไม่ดีพอล่ะ เสียงนี้เคยกักขังฉันมาหลายปีและบางทีตอนนี้ก็อาจกักขังคุณอยู่ฉันจำช่วงเวลาที่ฉันไม่มั่นคงมากจนหลีกเลี่ยงการตั้งคำถามต่อสาธารณะได้ฉันเข้าร่วมสัมมนาอ่านหนังสือฟังบรรยายแต่ไม่เคยยกมือไม่ใช่เพราะไม่มีคำถามแต่เพราะกลัวดูโง่ฉันยอมออกไปโดยไม่เข้าใจอะไรดีกว่าการเสี่ยง
Money's got to circulate.
ถูกตัดสิน
Money to circulate, you got to keep it moving. I have seen money here in my
พฤติกรรมเล็กๆนี้ สะท้อนถึงรูปแบบลึกๆความกลัวที่จะผิดพลาดความสงสัยทำให้ฉันเชื่อว่าถ้าแสดงความเปราะบางคนอื่น จะมองว่าฉันอ่อนแอแต่ความจริงคือการซ่อนความสงสัยทำให้ฉันอ่อนแอยิ่งขึ้น เมื่อฉันเริ่มทำงานกับเอิร์ลไนติงเกลฉันได้เรียนรู้บางสิ่งที่เปลี่ยนวิธีมองชีวิตของฉันโดยสิ้นเชิงเขาบอกฉันว่าคนมักประเมินค่าความสามารถของตัวเองต่ำไปและประเมินค่าความสามารถของคนอื่นสูงไปสิ่งนี้กระแทกใจฉันอย่างแรงเพราะมันบรรยายสิ่งที่ฉันทำอย่าง
A little envelope about um,
แท้จริง
uh, Mister Chapman. Now, Mister
ฉันเคยเชื่อว่าคนอื่นมีสิ่งที่ฉันไม่มีพรสวรรค์มากกว่าโชคมากกว่าหรือความฉลาดมากกว่าฉันลดคุณค่าตัวเองต่อหน้าผู้อื่น โดยไม่รู้ตัวก็กินความสงสัยเหมือนเป็นความจริงและที่นั่นฉันเข้าใจว่าความสงสัยเป็นการโกหกที่น่าเชื่อถือมันสวมเสื้อผ้าความรอบคอบพูดเหมือนตรรกะแต่จริงๆแล้วมันคือความกลัวที่ปลอมตัวเป็นเหตุผล ฉันลังเลที่จะเริ่มธุรกิจแรกของตัวเองมานานคิดว่าถ้าฉันล้มเหลวล่ะถ้าฉันสูญ เสียทุกอย่างล่ะเ
Chapman was an interesting guy.
กือบจะยอมแพ้ ก่อนเริ่มแต่วันหนึ่ง
He lived on the street that I lived on as a little boy.
ฉันตัดสินใจ ลงมือแม้จะกลัวฉันไม่รู้เรื่องตลาดทำความสะอาดไม่มีประสบการณ์ไม่มีแผนธุรกิจแต่ฉันตัดสินใจก้าวไป ทันทีที่ทำเช่นนั้นมีบางสิ่งเปลี่ยนไปภายในตัวฉันทุกความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ฉันล้มแต่กลับทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นเพราะทุกความผิดพลาดค่าส่วนหนึ่งของความสงสัยฉันตระหนักว่าที่ทำลายความสงสัยไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นการลงมือทำนั่นทำให้ฉันเข้าใจความแตกต่างระหว่างผู้ที่รุ่งเรือง
And my brother and I had a paper route,
และผู้ ที่ติดอยู่ในความ ธรรมดา ผู้ที่รุ่งเรือง
and we sold papers to the people on that street.
ก็กลัวแต่ก็ยังลงมือทำพวกเขาไม่รอให้มั่นใจก่อนเริ่มแต่เริ่มเพื่อสร้างความมั่นใจความสงสัยไม่หายไปตามเวลาแต่จะหายไปเมื่อคุณลงมือทำเมื่อคุณลงมือแม้ตัวสั่นแม้ไม่มั่นใจ เมื่อคุณเริ่มลงมือทำจักรวาลก็เริ่มตอบสนองคุณจะตระหนักได้ว่าคุณไม่ได้รอความกล้า คุณกำลังรออนุญาตแต่อนุญาตเพียงอย่างเดียวที่คุณต้องการคืออนุญาตจากตัวคุณเองลองคิดดูว่าหลายเดือนที่ผ่านมาคุณปล่อยโอกาสไปกี่ครั้งเพราะความสงสัยความคิดที่ดูดีแต่คุณเลื่อนออกไปการสนทนา
He had three hundred customers right
สำคัญที่คุณหลีกเลี่ยงความฝันที่เก็บไว้เพราะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
out of Ontario.
คุณได้หาข้อแก้ตัวเพื่อต่อสู้กับความกลัวกี่ครั้งแล้ว ฉันยังไม่มีเวลาฉันต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้ฉันจะรอให้ทุกอย่างสงบก่อนคุณรู้ไหมว่า ทุกประโยคนี้มีอะไรเหมือนกันทุกประโยคคือวิธีสุภาพในการพูดว่าฉันสงสัยตัวเอง ความสงสัยคือโจรมันไม่ได้ขโมยเงินหรือโอกาสของคุณแต่มันขโมยพลังชีวิตของคุณเพราะเมื่อคุณสงสัยตัวตนของคุณจะแบ่งเป็นสองฝ่ายหนึ่ง อยากก้าวไปข้างหน้าอีกฝ่ายอยากปกป้องฝ่ายหนึ่งฝันอีกฝ่ายกลัวความขัดแย้งภายในนี้ดึงพลังสร้างสรรค์ทั้งหมดของคุณไปเปรียบเหมือนการขับรถโดยเหยียบคันเร่งและเบรกพร้อมกันคุณเหนื่อยแต่ไม่ไปไหน
And I was at the house as a customer. Mister Chapman, big house, not the apartment.
ฉันจำได้ชัดเจนในคืนหนึ่งที่ฉันนอนไม่หลับคิดว่าควรจะดำเนินธุรกิจต่อหรือไม่ฉันเหนื่อยมีหนี้สินประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทและความสงสัยกำลังกินฉันเกือบยอมแพ้แต่ฉันตัดสินใจอย่างหนึ่งฉันจะไม่ตัดสินใจด้วยความกลัวอีกต่อไปฉันจะตัดสินใจด้วยความเชื่อไม่ใช่ความเชื่อทางศาสนาแต่เป็นความเชื่อในความสามารถของตัวเอง ในการสร้างสรรค์
From our house up on a hill, it was an old house.
และนั่น คือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง
And one day, Mister Chapman used to go
ความเชื่อ คือสิ่งตรงข้ามกับความสงสัยที่น่าตลกคือทั้งสองอย่างเป็นเรื่องของการเลือกคุณสามารถเลือกที่จะเชื่อในความล้มเหลวหรือเลือกที่จะเชื่อในความสำเร็จพลังงานที่คุณใช้เหมือนกันผลลัพธ์เพียงเปลี่ยนไปผู้คนมักถามฉันว่าฉันจะหยุดสงสัยตัวเองได้อย่างไรฉันมักตอบว่าคุณไม่สามารถหยุดได้คุณต้องลงมือทำแม้จะสงสัยเพราะความสงสัยจะไม่หายไปอย่างสมบูรณ์มันอยู่เพื่อทดสอบว่าคุณต้องการอะไรมากแค่ไหนและทุกครั้งที่คุณลงมือทำความสงสัยจะอ่อน แรงลงเหมือนเงา
Sorry for him. He was
ดูใหญ่ในความมืดแต่หาย
hunchback. He was a little man, and he would push a little cart around.
ไปเมื่อมีแสงแห่ง การลง เนื้ออะ ฉันอยากเสนอสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณเลือกสิ่งที่คุณเลื่อนเพราะความกลัวอะไรก็ได้การสนทนาการตัดสินใจหรือไอเดียและตัดสินใจที่จะลงมือภายในเจ็ดวันข้างหน้าทำแม้ว่าคุณจะกลัวในวันแรกคุณจะรู้สึกไม่สบายวันถัดมาคุณจะเจอแรงต้านแต่ถ้าคุณทำต่อไปสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นความสงสัยจะเริ่มอ่อนแรงและเมื่อมันอ่อนแรงความมั่นใจจะเติบโตคุณจะตระหนักว่าความสงสัยไม่เคยมี อำนาจที่แท้จริง
He thought he'd jump. His wife was a, a tall, thin lady, and uh,
อำนาจอยู่ ในตัวคุณเสมอมันควบคุมคุณ เพราะคุณเชื่อในมันเมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อนั้นเกมก็เปลี่ยนไปพลังงานทอ ห้าทางและบุคลิกของคุณเปลี่ยนไปผู้คนเริ่มมองคุณต่างออกไปเพราะคุณมองตัวเองต่างออกไป ฉันเคยเห็นคนฉลาดเสียทุกอย่างเพราะให้ความสงสัยควบคุมและเคยเห็นคนธรรมดาทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะตัดสินใจลงมือแม้ไม่รู้วิธีโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พร้อมที่สุดแต่ให้รางวัลกับคนที่กล้าตัดสินใจ เมื่อมองย้อนกลับไปฉันเห็นชัดเจนว่าทุกครั้งที่ฉันสงสัย
always wore sleepy clothes, like
ฉันเสียเวลาและทุกครั้งที่ฉัน
cotton dress.
ลงมือทำแม้จะกลัวชีวิตก็ให้รางวัลเพราะความสงสัยทำให้หยุดนิ่งการลงมือทำทำให้เป็นอิสระความสงสัยคือเสียงของความนิ่งการลงมือทำคือเสียงกรีดร้องของการพัฒนาคุณไม่ต้องรอให้พร้อมแค่เริ่มต้นจิตใจมนุษย์เหมือนแปลงดินอุดมสมบูรณ์แต่จะให้ผลก็ต่อเมื่อคุณปลูกการลงมือทำหากคุณปลูกความสงสัยซ้ำๆมันจะรากลึกแต่เมื่อคุณปลูกการเคลื่อนไหวความกลัวจะหายไปนี่คือกฎสากล ดังนั้นหากมีสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างลึกซึ้งสิ่งที่ ความกลัวพยายาม
Little coat, running shoes,
ดับมันลงมือทำตอนนี้
and she would be off.
ไม่ใช่พรุ่งนี้
She went.
ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างปลอดภัยตอนนี้เพราะความกลัวไม่หายไปก่อนการลงมือทำมันหายไปหลังการลงมือทำและเมื่อเกิดขึ้นคุณจะหันกลับไปและพบว่าที่ผูกมัดคุณไม่ใช่ความสงสัยแต่เป็นภาพลวงตาที่คิดว่าคุณต้องการความแน่นอนชีวิตไม่ได้สร้างขึ้นสำหรับผู้ที่รอความมั่นใจแต่สร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ก้าวเดินสร้างเส้นทางของตัวเองทีละขั้นแม้หมอกจะบดบังขอบฟ้าและความมหัศจรรย์คือเมื่อคุณก้าวแรกพื้นก็ปรากฏเสมอ ความสงสัยคือพลังที่ทำให้หยุดการ ลงมือทำคือพลังที่ทำให้เป็น
We thought the world.
อิสระ
Well, one day we opened
สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องจำคือความมั่นใจไม่ได้เกิดก่อนการลงมือทำแต่มันเกิดจากการลงมือทำทุกย่างก้าวที่คุณทำแม้จะสั่นไหวแม้ไม่รู้ผลลัพธ์กำลังสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองนี่คือวิธีเอาชนะความกลัวนี่คือวิธีเปลี่ยนชีวิต อย่ารอให้ความกล้ามาถึงก่อนเริ่มต้นเริ่มเลยแล้วความกล้าจะตามมา เพราะเมื่อคุณลงมือทำจักรวาลเข้าใจข้อความของคุณคุณพร้อมแล้วและในทันทีนั้นประตูเริ่มเปิด
The paper went up the corner of this
ตอนนี้จงอยู่กับฉันวิดีโอต่อไปที่ปรากฏบนหน้าจอจะพาคุณลึกขึ้น
headlines.
ช่วยให้คุณก้าวขึ้นอีกขั้นในความรู้เพื่อให้คุณดีขึ้นกว่าตัวเองในตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่อยู่กับฉันฉันรอคุณอยู่ที่วิดีโอต่อไป